อายมันหมอลำโลโตนแน่เด้อ
สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับ วันนี้หมอลำพันฤทธิ์นะครับไม่ได้เป็นหมอลำ <laughs> วันนี้รับบทบาทหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์วันนี้จะมาออกโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อปราบปรามยาเสพติดนะครับในพื้นที่อำเภอสุวรรณภูมินะครับวันนี้มายังบ้าน โคกทับเก่า ตำบลดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดตอนนี้ก็มี ญาติพี่น้องเรามานั่งรอแล้วครับสวัสดีครับ อันนี้มีการไทยถ้ำเอาไปลงยูทูบพร้อมเนี่ย เพราะฉะนั้นพยายามเห็นหน้าตาดีๆทุกคนเด้อ
โอ้ย
ครับ
ดีมาก
ครับผม
ติดตามตลอดค่ะกดไลค์ให้ตลอด
โอ้ ฮะ
ติดตามตลอด
วันนี้แฟนคลับบ่เอ้าเจอแฟนคลับหมอลำพันฤทธิ์ด้วยโอ้
กดไลค์ให้ตลอดเลย
ครับเมื่อวานไปล่ำอยู่บ้านโนนสวรรค์ในเบื้องไร่สดบ่ โอ้ยเป็นมีหน้าล่ะมีคนเบิ่งเฉพาะมันขึ้นไป90,000กว่า ครับเอาขอบคุณหลายๆขอบคุณแฟนคลับ ครับ
เป็นผู้ใดรอค่ะ
วันนี้
สีแนะนำ
ครับผม หมอลำพันฤทธิ์ไม่ทองคำหมอลำฝังเพชรคนแล้ว <laughs> วันนี้เขาก็มีส่งมีเสาเด้อเขาแบบ เขาเรียกว่า คนสำราญงานสำเร็จวันเนาะเขาที่แบบมวนแล้วก็แก้ปัญหาไปซอยกันคอยเห็นคอยทำไป เพราะว่าปัญหามันมีสุบานเนาะ เขาสิอยู่กัน ซอยกันคิดซอยกันเห็นแบบพี่แบบน้องเนาะ
แล้วที่ติดเตรียมไว้ก็ยังอุ่นลูกน้องมาก
นี่อันนี้ว่าเป็นงบหลวงเลยงบของหมอลำไปล่ำมาได้ดีมากก็เลยซื้อกาแฟมาฝากพี่น้อง
ก็ฝาก FC
ครับ เดี๋ยว นั่นไม่ใช่กล้อง ออก YouTube เองลง YouTube
ไปทาปากมันผู้ใหญ่บ้าน ทาปากสีแดง
นี่คือเมียผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกนะครับเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านสาวสวย สวยที่สุดในน่าจะในประเทศไทย อันนี้ท่าน ผู้ช่วยครับผม
คือว่า
วันนี้คือจะมาร่วมกัน เรียกว่าประชาคมลงมติกัน การแก้ไขปัญหายาเสพติดเนาะครับผม
หัวใจ มิตรรักแฟนลำชื่อพันฤทธิ์ให้ช่วยจดช่วยจำหมอลำพันฤทธิ์ไม่ทองคำไอ้หนุ่มหมอลำจากเมืองร้อย เกิน กะยาเสมือนเด้อ
กองเชียร์ที่ มีแต่ผู้สาว ผู้บ่าวหน่อยเนาะ
ผู้สาวหลายในเมืองลับแล
ครับ เอาบ้านนี้บ่
ค่ะ
มันเป็นไปแต่
นั่งอยู่นี่มีแต่ผู้สาวเด้
มันเป็นไปแต่เมียผู้ใหญ่
แม่น ฮอดแม่ผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ครับ
รุ่นผู้สาวป้ายแดง หัวขาว
ครับสุดยอดครับก็เป็นบ้านอีกบ้านหนึ่งเนาะที่แบบ เป็นบ้านน้อยๆแต่อบอุ่นเนาะครับ ก็ขออนุญาตยืนเว้าเด้อผมบ่ถนัดนั่งเว้าปานใดเพราะว่าเวลาไปลำก็บ่เคยนั่งลำจักเทื่อ <laughs> นะครับ ก็ เขาบอกว่า ไม้ หนึ่งต้นคือต้นมะขาม ไม้หนึ่งต้นไม่เรียกป่าพนาสน น้ำหนึ่งหยดติ้ง หยดน้ำหนึ่งหยด หรือหนึ่งหยาดชนมิอาจเรียกลำธารได้ คนหนึ่งคนถึงจะสวยถึงจะเก่งสักเพียงใด มิอาจสร้างหรือดูแล เมืองใหญ่ๆได้ลำพัง นะเพิ่นว่า เพราะฉะนั้นมื้อนี้ กะ ผมก็เลยเป็นในนามตัวแทน ของโรงพักนะครับแทนท่านผู้กำกับพันตำรวจเอกประวิตรโทหาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสุวรรณภูมิปัจจุบันนะครับเพิ่นได้มอบหมายให้กับผมนะครับมา หาพี่น้องมาเว้าสู่พี่น้องฟังเกี่ยวกับโครงการแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบยั่งยืนหรือว่าตอนนี้นะครับ เป็นที่น่าภาคภูมิใจอยู่อย่างหนึ่งคือจังหวัดร้อยเอ็ดของเฮา จังหวัดร้อยเอ็ดของเฮานี่เป็นเรียกว่า ในภาคอีสานจังหวัดแรกจังหวัดเดียวนะครับที่มีการรีเอ็กซเรย์ปราบปรามยาเสพติดโดยเด็ดขาดและยั่งยืนว่าซั่นว่านะครับมาในโครงการนี้นะครับกะเบื้องต้นเพิ่นเฮ็ดเป็นทวัดบุรีโมเดลคืออำเภอทวัดบุรีเฮ็ดไปก่อนแล้วพวกผมกับพุ่นไปได้รับผิดชอบตำบลเมืองน้อยนะครับจุดมวลชนสัมพันธ์โรงพักเข้าไปเฮ็ดซอยเพิ่นนะครับไปเฮ็ดบ้านนั้นมีทั้งหมด13หมู่บ้านเลยเนาะจะต้อง13หมู่บ้าน ปรากฏว่ารีเอ็กซเรย์ออกมาแล้ว ได้ผู้ที่หมายถึงว่าผู้เสพเนี่ยมันจะเอาเข้าโครงการบำบัดรักษา แต่สำหรับผู้ค้าก็ส่งรายชื่อให้ ชุดปราบปรามเพื่อที่จะดำเนินการปราบปรามจับกุมยึดทรัพย์ต่อไปนะครับ จากตำบล เมืองน้อยทั้งหมด13หมู่บ้านได้ผู้ป่วย251 คนมานะ ตำบลเดียวนี่ครับบ้านนี้มีตั้งแต่อายุ
มากล่อง
ต่ำกว่า12ขวบก็มี ไปฮอด72ปี ติดยา ครับอันนี้ผมมาเว้าขายเพิ่นเนี่ยแต่ว่าเฮาเว้าเป็นอุทาหรณ์ให้พี่น้องฟังซื่อๆว่า มันแพร่ระบาดหนักเนาะครับเพิ่นก็เลยทางหน่วยเหนือนะครับเพิ่นก็เลยได้เร่งเห็นความสำคัญก็เลยมอบหมายเจ้าหน้าที่เฮาออกปฏิบัติอย่างเข้มงวดกวดขันโดยเฉพาะจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาท่านผู้ว่าได้รับคำสั่งให้ เรียกว่าประชุมไปถึงตำรวจฝ่ายปกครองทหารตลอดทั้งอสม ฝ่ายสาธารณสุขให้ร่วมบูรณาการหมายถึงว่าร่วมกันแก้ไขปัญหาตัวนี้ บ้านนี้ กะบ่ฮู้ว่าบ้านเฮานี่มีคนติดยาบ่ มีบ่ครับมีเด็กน้อยเล่นยาบ่บ้านเฮา
อ้าวสิบ่มี
เท่าที่ฮู้มีบ่
ก็สิมีแน่อยู่ดอก
มีแต่บ่หลายเด้เนาะบ้านเฮามันบ้านน้อยเนาะ
บอกเพิ่นโลดว่ามีบ่มี
แต่ว่า แต่ว่ามันดีแสนดีแล้วถึงว่าเฮามีเฮาฮู้เฮาก็บ่กล้าบอกแต่บัดนี้เดี๋ยวมันสิมีการ เฮ็ดซองผ้าป่าเด้แจกผ้าป่าไหมครับผ้าป่าหมายถึงว่าให้เฮาเขียนเบาะแสผู้ค้า ผู้เสพ โดยทุกหลังคาบ้านจะต้องมีการเขียนลงไปว่าผู้ค้าผู้เสพแม่นไผแล้วก็เอามาหย่อนกองโดยไม่ต้องระบุชื่อผู้เขียน แต่ทุกหลังคาจะต้องเขียนและต้องส่งทุกหลังคา ให้ว่าผู้ว่าผู้ใดเสพยาก็ให้เขียนลงไปผู้ใดขายยาก็ให้เขียนลงไปนะครับ แล้วก็ว่ายานี่บางผู้บ้านว่ายามาจากยาหัวหน้าพะนะมา ผมก็อยากพูดให้กันว่ายาหัวหน้าไหนครับ วันนี้เขาก็ต้องเขียนลงไปว่ายาหัวหน้าได้เอามาส่งยาของขายเอามาให้ขายสินะ หลายๆบ้านเบาแต่ว่าพอท่านปรากฏ สื่อชัดเจนจะเถื่อนะครับเพราะฉะนั้นเขียนไปเลยครับเฮาหูยังเขียนลงไปนะครับเพื่อที่สิได้เป็นข้อมูลปราบปรามต่อไปนะครับส่วนรายละเอียดขั้นตอนเดี๋ยวสิให้น้องไส้ครับให้เจ้าตอง ลองอธิบายสู่พี่น้องฟังว่าเฮาสิจังได๋เนี่ยสำหรับมื้อนี้ ฮะ มื้อนี้เฮาลำดับขั้นตอนที่เฮาสิต้องเฮ็ดมีหยังแหน่ ฤดูนี้เขาเจ้าแห่มาเบิ่งเบิดเดี๋ยวนี้
ค่ะ
บ่มีแต่ผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะ
เอา หากผู้ใดเห็นดีเห็นงามว่าให้เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะครับเพราะว่าสิเป็นทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารปกครองสาธารณสุขพร้อมกับผู้นำชุมชนอสมเข้ามาร่วมกับพี่น้องซอยกันแก้ไขปัญหายาเสพติดกันบ่ได้เห็นดีเห็นงาม ว่าให้ดำเนินโครงการนี้ยกมือครับ ยกสองมือเลยโอ้ยเห็นดี เห็นดีและเห็นดีเหมือนกันนะ ยกสองมือเลยอีแม่ไหมสุดยอดครับ เอานี่คือเดี๋ยวยกไม่เพิ่นกำลังถ่ายรูปอยู่พุ่นอ่ะ สรุปแล้วบ้านเฮาเห็นดีเห็นงามสุผู้สุคนผู้ละคนยกสองมือถ่ายเอาผู้ยกสองมือเนี่ยอันนั้นเจ้าต๋องเอายกไว้ถ่ายเอาผู้ยกสองมือเนี่ยเอาไป สิได้เอาไปลงโซเชียล ป้าดเราเห็นดีเห็นงามครับมาเลยยกสองมือแท้เลยอะไรแบบนั้นนะ เอา ได้แล้วเนาะ โอเคเอามือลงครับ